You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
จริงไหมครับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยที่บอกว่าดอกเบี้ยลงแล้วหุ้นจะขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตเปิดให้กับทุกท่านดูก่อนละกันนะครับว่าสิ่งที่เราจะเห็นได้เลยเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับอันเนี้ยบูมเบิร์กเขามีการทำข้อมูลมาเนี่ยคือ อี ซี บี ครับควรจะหมายถึงว่ามีโอกาสนะครับ highly likely ว่าจะเป็นธนาคารกลางที่มีโอกาสเป็นธนาคารแรกที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนเมษายนปีหน้าเลยตามลงมาก็คือจริงๆไม่ตามมาคือเดือนเดียวกันเลยก็คือ Bank of Canada หลังจากนั้นพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกอย่างทาง Fed แล้วก็ไล่กันไปที่ เอส เอ็น บี บี โอ อี อาร์ บี อาร์ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลียต่อแตกต่างกันไปนะครับนี่คือ consensus ก่อนนะแล้วเอาไม่ใช่ consensus ด้วยไหมนะครับอันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวเลขของการดู rate นะครับของตลาดครับความหมายคือเมื่อกี้คือบูมเบิร์กนะนี่ครับอันนี้เอาเป็นในฝั่งของตัว swap rate ในฝั่งของตัว อี ซี บี ครับตอนนี้ประมาณการกันไว้ว่าปีหน้าเนี่ย อี ซี บี มีโอกาสในการ cut ถึง หก ครั้ง หก ครั้งนี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ basis point หรือว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันของทางสหรัฐอเมริกาก็คือ สี่ ครั้งหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันมันคัดกันขนาดนี้แล้วคนก็เลยถามกันขึ้นมาแน่นอนว่าดอกเบี้ยลงเนี่ยนะครับหุ้นขึ้นจริงไหมนะครับผมก่อนที่ดอกเขาว่าดอกเบี้ยจะลงหรือไม่ลงเนี่ยผมก่อนอื่นผมขอทำความเข้าใจกับนักลงทุนทุกคนก่อนเพื่อเป็นการปูพื้นฐานก่อนนะครับว่าการปรับตัวขึ้นหรือการปรับตัวลงของดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้เป็นการปรับตัวขึ้นกับปรับตัวลงของ yield นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ลิงก์กับดอกเบี้ย policy rate นะครับมันลิงก์กับ yield ซึ่งถ้าเป็น policy rate มันจะลิงก์กับ yield ระยะสั้นส่วนใหญ่ใช้สองปีกับ yield ระยะยาวก็คือสิบปีเพราะสิบปีจะเป็นตัววัด economic sentiment แล้วก็เป็นตัววัด property เป็นตัววัด mortgage backed security อสังหาส่วนใหญ่ใช้สิบปีหมดเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอากราฟสองปีกับสิบปีเนี่ยมาเปรียบเทียบไปกับทุกคนเห็นแบ่งออกเป็นสี่ชาร์ตดังต่อไปนี้ชาร์ตแรกสุดซ้ายมือคือเป็นชาร์ตที่เขาใช้คำว่า bullish flattening ความหมายคือ bond yields ในระยะยาวก็คือขวามือเนี่ยนะครับเห็นไหมครับสิบปีเนี่ยจะลงแรงกว่าสองปีนะครับในขณะเดียวกันถ้าลงเหมือนกันแต่ลงแบบสองปีลงเร็วกว่าสิบปีก็จะใช้คำเป็นคำว่า bullish steepening ก็คือล่างซ้าย นะครับส่วนกราฟบนขวากับล่างขวาผมอาจจะไม่ได้พูดถึงแล้ว เพราะว่าเราผ่านดอกเบี้ยขาขึ้นมาแล้ว นะเวลาดอกเบี้ยขาขึ้นยิวขึ้น ก็ดูว่ายิวขึ้นแรงนะถ้า สิบ ปีขึ้นแรงกว่า สอง ปีเป็น bearish steepening ล่างขวา ถ้า สอง ปีขึ้นแรงกว่านะครับก็คือเป็น bearish flattening ในในชาร์ตบนขวา ซึ่งอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใครจะเห็นได้เลยว่า สอง ปีเนี่ยมันขึ้นแรงกว่า สิบ ปี จนทำให้กราฟมันเป็นแบบกราฟมันเป็น inverted yield curve เพราะว่า สอง ปีมันเอาไปลิงก์กับ policy rate แล้วเฟดเล่นทีเดียวเนี่ยจาก ศูนย์จุดสองห้า basis point ขึ้นมาเป็นที่ ห้าจุดห้า basis point แบบนี้ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้เกิดเป็นกราฟบนขวาขึ้นมาถูกไหมครับ อ่า คือทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องตามต่อกันเลยคืออะไร สิ่งที่เราต้องตามต่อเลยคือ ตอนเนี้ย เราต้องมองให้ออก คนปกติทั่วไปจะบอกว่าปีหน้าดอกเบี้ยลง แต่เราไม่ใช่ครับ Case forward ลูกค้าเราต้องมองให้มันลึกไปกว่านั้นว่า รู้ว่าดอกเบี้ยลง แต่มันจะลงแบบไหนล่ะ มันจะลงแบบบนซ้ายคือ bullish flattening หรือมันจะลงแบบ ล่างซ้ายหรือว่าเป็น bullish steepening เท่านั้นเอง นะครับ ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าคุณมองว่าออกเคสไหน นะตอนนี้เหลือขอเหลือแค่สองเคสนะครับ ก็คือเคสหนึ่งคือ bullish flattening กับเคสที่สองคือ bullish steepening เนี่ย ถ้าคุณมองออกเนี่ย รู้ว่ายิวลงแต่ลงแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสอง นะครับ สิ่งที่เราต้องตามต่อเลยคือ แล้วเราวิเคราะห์ยังไงล่ะ สิ่งที่เราวิเคราะห์เลยคือ หนึ่ง ปีหน้าเนี่ยนะครับ sentiment สิ่งที่คุณจะเห็นเลยเนี่ยคือส่วนใหญ่นะส่วนตัวนะ คือดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ควรจะมีการปรับตัวค่อยๆลง มากกว่ากดลงมาถล่มทีเดียวเหมือนตอนขาขึ้น ตอนขาขึ้นเนี่ยโหคุณล่อทีหนึ่งห้าสิบ pip เจ็ดห้า pip เจ็ดห้า pip เจ็ดห้า pip อย่างเงี้ยตอนลงเนี่ยอย่าลงอย่างนั้น ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นนักลงทุนอาจจะเข้าใจเรื่องนี้ผิด ดอกเบี้ยเวลามันลงในปีหน้านะครับ อย่าลงแบบ ห้าสิบ pip เจ็ดห้า pip หนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่าลงแบบนั้น เพราะถ้าลงแบบนั้นหุ้นจะไม่ขึ้น เพราะมันจะกลายเป็น bullish steepening เพราะว่า มันรู้แล้วว่าเฮ้ย hard landing มาละ มันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่เงินเฟ้ออ่อนตัวแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นเงินเฟ้อแบบ disinflation สิ่งที่จะทำให้เกิดภาวะ bullish steepening ได้คือปีหน้าเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยแบบอย่างมีนัยสำคัญ คือ จี ดี พี ไม่ใช่เพียงแค่อ่อนตัวแบบ ศูนย์จุด เอ็กซ์ แต่ติดลบเลย คือเป็น hard landing ให้เกิด recession นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองเงินเฟ้อจะไม่ค่อยได้ค่อยๆลงแบบ เจ็ด หก ห้า ห้าจุดห้า ห้าจุดสี่ สี่ สี่จุดสาม สาม สามจุดห้า สามจุดสอง สาม สองจุดห้า สองจุดหนึ่ง ค่อยๆลงแบบนี้ไม่ใช่ครับ แต่มันจะลงแบบ สามจุดห้า หนึ่ง ติดลบหนึ่ง ติดลบสอง แบบนี้เลย นี่คือกรณีที่สอง ส่วนกรณีที่สาม เกิดแบบ massive layoff ภาคการจ้างงานอยู่ เอ ดี พี กับ non farm ลงไปติดลบแสนหนึ่งเลยแบบนี้ นะครับ แล้วก็แบงก์ในสหรัฐอเมริกา แบงก์เล็กล้ม ไอ้สี่ห้าแบบนี้จะทำให้เกิดภาวะ bullish steepening คือไม่ดีต่อตลาดหุ้นนะครับ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ แล้วบอกว่าเชียร์ให้ จี ดี พี ติดลบกับเงินเฟ้อติดลบอย่าทำแบบนั้นนะ แบบนั้นเนี่ยหุ้นไม่ขึ้นนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เศรษฐกิจมันค่อยๆลงด้วยตัวมันเอง แล้วเวลาเศรษฐกิจค่อยๆลงด้วยตัวมันเองเฟดจะไม่ได้กล้าปรับลดดอกเบี้ยแบบ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า basis point แต่จะกลับเป็นชาร์ตบนที่ sentiment จะเป็นตัวกล่อมตลาดผ่าน bond yield ระยะยาวให้มันค่อยๆลงเอง ส่วนเฟดจะค่อยๆปรับลดทีละ ยี่สิบห้า bip ไตรมาสละครั้งพอแล้ว แบบนี้หุ้นจะขึ้น ซึ่งจะกลายเป็นภาวะ bullish flattening ครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นภาวะไหน ผมเชื่อว่าผมส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวนะ ผมว่าออกแนว bullish flattening มากกว่า bullish steepening แล้วจากสถิตินะมันต้องบอกก่อนนะว่าพอเวลาผมจับสถิติระยะยาวแบบ ห้าสิบ ปีอ่ะ มันก็จะมีหลาย cycle นะ บางอันมันแบบว่าเป็นเป็น bull บ้าง บางอันเป็น bear บ้าง แต่จากสถิติมันจะแสดงให้เห็นเลยนะครับเนี่ยว่าสถิติของ bullish flattening จะให้ผลตอบแทนดีกว่า bullish steepening นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าปีหน้าเนี่ยรู้ว่าดอกเบี้ยลง แต่อย่าทำความเข้าใจผิดนะว่าถ้าไปบอกว่าเป็นภาวะ bullish steepening เนี่ยนะครับหุ้นไม่ขึ้นแรงนะ หรืออาจจะลงแรงด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็น bullish flattening นะ คุณ enjoy เลย และคุณลองดูดีๆนะ ถ้าคุณ enjoy จริงๆนะคริปโตเนี่ย new high ได้นะนะครับดูชาร์ตนี้ดีๆ มองให้ออกว่าจะออก curve ไหน ซึ่งระหว่างทางเดี๋ยวผมอัปเดตเอง ตอนนี้ผมยังไม่กล้าฟันธงผมถึงบอกว่าส่วนผมผมใช้ว่าผมไม่กล้าฟันธงในเชิงของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยแต่ถ้าส่วนตัวผมคิดว่าค่อยๆลงดีกว่าลงเลย อย่าเข้าใจผิดว่าลงเลยแล้วหุ้นจะขึ้น นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองเปิดในในหลายๆประเด็นที่ผ่านมาเนี่ยคุณเห็นได้เลยว่าเนี่ยมันเคยมีภาวะในปี bullish flattening นะครับ bullish flattening นะครับแล้วตอนนั้นหุ้นก็ค่อนข้าง enjoy พอสมควรนะครับและผมเปิดสถิติอันหนึ่งให้เห็นดู ถ้าเป็น bullish flattening จริงๆ สถิติ hit rate นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่อันนี้คุณเปิดชาร์ตได้เลยนะ ผมเอามาให้คุณทนดูหมดแล้วนะว่า sector ไหนเป็นยังไง sector ไหน perform ไม่ perform นะค่าเฉลี่ยของแต่ละ sector เป็นยังไง คุณดู consumer discretionary stable ในหลายๆ sector นะครับดู mean กับ median ผสมกันไปนะ แล้วดู hit rate นะครับดู อี เอ็ม กับ ดี เอ็ม ดู value นะครับปีหน้าเนี่ยถ้าดอกเบี้ยค่อยๆลงแบบเนี้ยนะครับโอเค growth มัน perform มาแล้ว แต่กลับมาดู value ด้วยก็ดีนะนะครับส่วนนี้เห็นไหมครับ high yield มาแล้ว พอเวลาคนรู้ว่าดอกเบี้ยลงถูกไหมครับอ่ะเห็นไหมครับ ไอ จี high yield มาแล้วเนี่ยแล้ว hit rate คุณดูสิครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ว่าทุกคนรู้ว่าปีหน้าดอกเบี้ยจะลง แต่สิ่งที่เราทำได้มากกว่านั้นคือดูว่าดอกเบี้ยลงแบบไหนนะครับและอีกสิ่งสิ่งหนึ่งชาร์ตนี้เป็นชาร์ตที่สำคัญมากจริงๆคือ สิบห้านาทีที่ผมพูดไปเนี่ยบางทีอาจจะยากไปนิดนึง แต่ผมแนะนำว่าเดี๋ยวทีมงานเราจะตัดต่อเป็นคลิป แล้วเอาไปแชร์กับทุกคนเผื่อวันนี้คนอาจจะไม่ได้ฟังรายการเราเพราะว่าอาจจะเที่ยวอยู่ต่างประเทศนะครับชาร์ตนี้เป็นชาร์ตสำคัญมากๆ และโฟกัสขอห้านาทีสุดท้าย ชาร์ตสีน้ำเงินคือชาร์ตดอกเบี้ย ชาร์ตสีขาวคือชาร์ตหุ้น สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะกำลังจะเป็นการอธิบายกับทุกคนดูเลยนะครับว่าคุณสังเกตดีๆว่าดอกเบี้ยเนี่ยเห็นไหมครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปรับตัวลงหลายรอบเห็นไหมครับน้ำเงินลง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 แต่คุณดูดีๆดอกเบี้ยผ่านจุดสูงสุดปุ๊บเห็นไหมครับว่าลงมาปุ๊บเจอแถบแดงนั่นคือภาวะ recession นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยลงมาสามครั้งแรงๆในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาเอาดอกเบี้ยลงแรงๆเลยนะหุ้นไม่ขึ้นเลยนะครับรอบปีเก้าสิบดอกเบี้ยลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มาประมาณสักแปดนิดๆก่อนตลาดหุ้นลงดอดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีช่วง สองพัน ต้นๆนะครับดอกเบี้ยลงหุ้นลงมา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันแปด ดอกเบี้ยลงหุ้นลงมา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าไอ้สามครั้งนี้ดอกเบี้ยลงจริงนะครับแต่มันลงจากมันลงเป็นภาวะ bullish steepening นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าชาร์ตเมื่อกี้คือชาร์ตดอกเบี้ยของ Fed Policy แล้ว Fed Policy ลิงก์กับดอกเบี้ยระยะสั้นถูกไหมครับมันกลายเป็นภาวะ bullish steepening เกือบหมดเลยนะครับเห็นไหมครับแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นปีที่เกิดภาวะ recession เหมือนกันแต่เป็นภาวะแบบ soft landing แล้วสภาวะของดอกเบี้ยไม่ได้เป็นแบบ bullish steepening หุ้นขึ้นหรือว่าลงน้อยกว่าแล้วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็กำลังจะแสดงกับให้ทุกคนเห็นนะครับว่าอย่ายึดติดกับกับดักที่บอกว่าดอกเบี้ยลงแล้วหุ้นจะขึ้นเพราะจากสถิติไม่ได้เป็นแบบนั้นและต้องมองต่อว่า สองพันสี่ ลงแบบไหนซึ่งส่วนใหญ่รอบนี้ลงแบบ case scenario หนึ่งจุดสอง ไม่ใช่ หนึ่งจุดหนึ่ง คือลงแบบ bull steep ไม่ใช่ bull flat นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอธิบายให้กับทุกคนฟังประมาณนี้นะครับ